สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่องอีกครั้ง วันนี้เราจะพามาชมรายละเอียดของปืนพกตระกูลใหม่ล่าสุด 2025 CZ75 ที่ยังคงสืบทอดชื่อเสียงระดับตำนาน พร้อมเพิ่มการอัปเกรดที่ทันสมัยสำหรับนักแม่นปืนยุคปัจจุบัน เริ่มจากภายนอก 2025 CZ75 ยังคงใช้โครงสร้างเหล็กทั้งตัวที่ให้ความรู้สึกแข็งแรงและสมดุลในมือ แต่ครั้งนี้ได้รับการปรับปรุงด้านสรีรศาสตร์ ขอบโค้งมนขึ้นและพื้นผิวด้ามจับที่ได้รับการออกแบบใหม่ ทำให้การจับถนัดมือมากกว่าเดิม finish ใหม่ทั้งสีดำด้านสแตนเลสและแบบ two-tone ยุทธวิธีไม่เพียงแต่ดูสวยงามแต่ยังทนทานต่อรอยขีดข่วนและการกัดกร่อนอีกด้วย ด้านสมรรถนะ CZ75 เป็นที่รู้จักมาอย่างยาวนานในเรื่องความแม่นยำและความน่าเชื่อถือ และในรุ่น 2025 ก็ได้ยกระดับไปอีกขั้นด้วยระบบไกที่ได้รับการปรับปรุง ให้จังหวะไกที่คมชัดและรีเซ็ตสั้น ทำให้ยิงต่อเนื่องได้เร็วขึ้นการออกแบบศูนย์ลำกล้องต่ำช่วยลดแรงกระเด้งปากกระบอก ทำให้ควบคุมปืนได้ดีและกลุ่มกระสุนแน่น ไม่ว่าจะใช้ที่สนามยิงหรือการแข่งขัน จุดขายที่โดดเด่นของ 2025 CZ75 คือการผสมผสานงานฝีมือสไตล์ดั้งเดิมเข้ากับนวัตกรรมสมัยใหม่ ต่างจากปืนโพลิเมอร์จำนวนมากในตลาด โครงเหล็กทั้งตัวให้ความรู้สึกมั่นคงและช่วยลดแรงถีบ ขณะที่ร่องสไลด์และคันบังคับที่ใช้ได้ทั้งซ้ายขวาก็ถูกปรับให้ทันสมัยยิ่งขึ้น อีกทั้งยังมีความสามารถในการปรับแต่งได้ เช่นรุ่นที่รองรับการติดตั้งออปติกเพื่อใส่ red dot ได้ง่าย รวมถึงด้ามจับที่เปลี่ยนได้ตามความชอบ สำหรับผู้พกซ่อนรุ่น compact ก็ยังคงสมรรถนะระดับตำนานของ CZ ในขนาดที่เล็กลงส่วนรุ่น Full Size ก็ยังคงเป็นตัวเลือกยอดนิยมสำหรับการใช้งานจริงหรือการแข่งขัน เรื่องราคา 2025 CZ75 อยู่ในระดับที่แข่งขันได้มากเริ่มต้นราว 850 ดอลลาร์สำหรับรุ่นมาตรฐานและสูงสุดประมาณ 1,200 ดอลลาร์สำหรับรุ่นติดออปติกหรือรุ่นพิเศษ ทำให้เข้าถึงได้ง่ายแต่ยังคงความรู้สึกเป็นปืนระดับพรีเมียม สรุปแล้ว 2025 CZ75 ยังคงซื่อสัตย์ต่อรากเหง้าของมัน พร้อมมอบคุณสมบัติที่ทันสมัยที่นักแม่นปืนต้องการในปัจจุบัน มันคือปืนที่แม่นยำเชื่อถือได้ และสร้างมาให้ทนทานด้วยการออกแบบที่ได้รับความไว้วางใจมายาวนาน แต่ยังคงความสดใหม่สำหรับยุคใหม่ ไม่ว่าคุณจะเป็นนักสะสมนักแข่งหรือผู้ที่มองหาปืนคู่กายที่ไว้ใจได้ 2025 CZ75 คือตัวเลือกที่ยืนหยัดเหนือคู่แข่งในระดับเดียวกันอย่างแท้จริง